ครับ ช่วงนี้ก็ ไม่มีคลิปอะไรคืบหน้าเลยเพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไร <laughs> แต่พอดีเมื่อเช้าไปซื้อของ ที่แมคโครนะฮะ แล้วก็ ไปได้ยิน เหมือนกับเด็กๆวัยรุ่นเขารถเราไปจอดนะ เด็กวัยรุ่นเขาเรียกเฮ้ยปั๊มสายปั๊มสาย แล้วอีกคนนึงก็บอกปั๊มสายมันเป็นไงวะ ไอ้คนที่บอกปั๊มสายบอกไอ้ปั๊มที่มันมีสายพานไปดึงไง เราก็นึกในใจว่า ยังไม่รู้มันมีบางคนนะที่ยังไม่รู้ว่าปั๊มสายเนี่ยทำไมเขาถึงเรียกปั๊มสาย ก็เลยจะพาไปดูว่าปั๊มสายจริงๆเขาเรียกตรง มันมาจากอะไร ไปดูกัน <laughs> นี่ครับ ที่เขาเรียกว่าเครื่องปั๊มสาย นะฮะ ปั๊มสายเนี่ยสายคันเร่งนะครับนี่เป็นสายคันเร่งนะครับที่มันเข้าไปหาตรงเท้าเราในตัวรถนะครับเนี่ยสาย อันนี้คือสาย มันมายังไงนี่ครับมันมาดึงนี่ครับมันมาดึงที่ปั๊มเนี่ยนะฮะ นี่เรียกว่าปั๊มสาย นะครับไม่ใช่สายพานนะสายพานเราลิ้นที่มันอยู่ในเนี่ย มันปั่นปั๊มมันก็มีกันแทบทุกรุ่นนะครับยกเว้นไอตัวที่เป็น direct injection ที่เป็นเฟืองนะฮะ แต่ปั๊มสายเนี่ยเขาเรียกนี่นะครับสายนะครับ เป็นสายสลิงที่มาดึงที่ตัวปั๊ม เพื่อสั่งจ่ายน้ำมันเขาเรียกว่า จ่ายตามทีน <laughs> ไต่ตามเท้าเราเนี่ยนะ เพราะงั้นเวลาเราเหยียบหนักๆเบิ้ลหนักๆเนี่ย หรือว่าใช้รอบสูงๆเนี่ยมันจะไม่ตัดนะฮะมันไม่มีระบบสมองกลที่จะมาสั่งงาน อันนี้มันคืออนาล็อกนะครับ อนาล็อกก็คือเท้าคุณเหยียบเท่าไหนถ้าคุณไม่ยกมันก็พังอ่ะเรียกว่ายกพังดังวิ่งไอ้ยกพังแช่พัง <laughs> ยกอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอะไร ยกแพ้แช่พัง นี่แหละ นะครับปั๊มสายมันคือตัวนี้นะฮะที่เป็นสายสลิงนะครับ ก็จะมานี่เลยนี่เป็นปั๊มดีเซล นะครับ เนี่ยมันก็จะมีสายมาเกี่ยวเข้าไปเวลาเราเหยียบคันเร่งมันก็จะดึงตัวนี้นะฮะเนี่ยจะดึงปูดปูดปูดมันก็จะสั่งจ่ายน้ำมัน ตามตัวนี้นะครับ เป็นที่รู้นะฮะเข้าใจตรงกันนะครับว่าปั๊มสาย ที่เขาเรียกว่าปั๊มสายก็คือมีสายคันเร่งมาที่ปั๊ม บอกว่ารถบางรุ่นก็มีสายแบบนี้นะ มันก็มีครับแต่ว่ามันจะมีลิ้นก่อนเข้าไอดีมันก็จะมีลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ ไอสายเนี่ยมันจะไปเกี่ยวที่ลิ้น นะฮะ ตัวนี้มันจะไม่มีลิ้นปีกผีเสื้อ นะครับอันนี้คือเข้าปั๊มเลย ไอสายคันเร่งถ้ารถรุ่นใหม่ๆมันก็จะ มันจะมีลิ้นปีกผีเสื้อตรงนี้ฮะเวลามันจะมีสายดึงเปิดอากาศเข้า แต่การจ่ายน้ำมันมันก็จะผ่านสมองกลผ่านกองผ่านนู่นนี่นั่นนะเป็นดิจิตอลไปสั่งงานมา แต่ตัวนี้จะไม่ใช่นะครับไม่มีลิ้น ไม่มี ลิ้นนะครับ โอเคนะครับผม ตามนี้ครับปั๊มสาย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ